คุณผู้ชมครับในวันนี้ตอน สิบโมงเช้าจะเรียกว่า เป็นวันประวัติศาสตร์ของอัยการสูงสุดซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญเลยก็ว่าได้นะครับเพราะหลังจากผ่านพ้นมาแล้วเจ็ดวัน ที่อัยการสูงสุดตั้งเจ็ดอรหันต์ เพื่อตรวจสอบสำนวนการสั่งไม่ฟ้องคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาทุกคดีนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าเคลือบแคลงใจของสังคมว่าเหตุไฉน อัยการสูงสุดถึงสั่งไม่ฟ้อง นายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา การแถลงข่าวในวันนี้จะออกมาเป็นแบบไหนถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นการเดิมพัน ศรัทธาความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือของประชาชนที่มีต่ออัยการ หลังจากที่อัยการสั่งไม่ฟ้องในคดีของบอส เชื่อผมเถอะครับว่า ความเชื่อมั่นและความศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่มีต่ออัยการนั้นเนี่ย เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะฮะเข้าขั้นวิกฤตเข้าขั้นวิกฤตจริงๆต้องบอกแบบนั้น และอัยการหลายท่านตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะน้ำท่วมปาก ไม่สามารถที่จะออกมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงจนนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการขึ้นมา วันนี้จึงเป็นโอกาสแก้ตัว ที่เหลืออยู่แค่เพียงโอกาสเดียว ในการแถลงข่าวว่า อัยการจะดำเนินการต่อเรื่องนี้อย่างไร เชื่อผมเถอะครับว่าหากเป็นการแถลงข่าวโดยที่ ค้นหาสาระไม่ได้ เอาผิดผู้รับผิดชอบไม่ได้ และแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ งานนี้จากวิกฤต ก็จะหมดศรัทธา และจะกระทบต่อองค์กร ต่อลูกต่อหลานต่อเด็กรุ่นใหม่ในอนาคตที่จะเข้ามาเป็นพนักงานอัยการ ก็จะได้รับตราบาปในครั้งนี้ไปด้วย แต่ถ้าหากว่าอัยการ แถลงออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจของประชาชน ประชาชนรับได้ ก็จะสามารถกอบกู้วิกฤตศรัทธาและความเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่ง ผลการตรวจสอบของคณะทำงานจริงๆเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้เพียงแต่นัดมาแถลงในวันนี้ตอน สิบโมงเช้า ก่อนมารอลุ้นกันครับคุณผู้ชมครับงานนี้เดิมพันสูงนะฮะ ไม่ใช่ว่าแถลงแล้วจบนะฮะ ถ้าแถลง ออกหน้าที่ประชาชนพึงพอใจ แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด เอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ ความน่าเชื่อถือก็จะกลับคืนมา และก็จะเป็นประโยชน์กับลูกหลานที่จะเข้ามา ประกอบอาชีพพนักงานอัยการในอนาคตแต่ถ้าตรงกันข้าม ความเชื่อมั่นขององค์กร ล่มสลาย ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อองค์กรล่มสลาย ภายภาคหน้า ไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่ สอบที่เข้ามาประกอบอาชีพอัยการ ก็จะได้รับผลกระทบตรงนี้ไปด้วย เพราะมันจะเป็นตราบาปไปอีกนานแสนนาน ชนิดที่สามารถเรียกได้เลยนะครับว่า องค์กรอาจจะล่มสลายกันเลยทีเดียวนะครับ